ปราสาทราชวังหมายถึงอะไรลูกปราสาทราชวัง หมายถึงที่อยู่ของ พระมหากษัตริย์นั่นเองถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะเห็นไหมช่วยตอบสิเห็นไหมลูกไม่เห็นแต่มะกะโทเนี่ยเห็นนะก็ชวนคนหาบอกว่านั่นข้าเห็นนะพวกเจ้าไม่เห็นหรือนะข้าเห็นวิมานและปราสาทราชวังนะทางทิศตะวันตกอ้าวทิศตะวันตกเราเรียกอย่างว่าทิศอะไร อ๋อตายแล้วไม่ใช่คุณขาทิศอะไรจ๊ะประจิมตบมือให้นะพงหน่อย ทำเป็นเล่นนะนะพงก็เก่งนะเนี่ยนะทิศประจิมคือทิศตะวันตกทิศตะวันออกคือทิศ บูรพาและทิศอุดรรู้ไหมทิศอะไร ทิศเหนืออ่ะทิศใต้ล่ะทิศทักษิณอาป่าโอ้ได้เรื่องทิศอีกนะอีกสักเรื่องหนึ่งนะเนี่ยนะก็พอเห็นแล้วก็ทุกคนไม่เห็นก็นึกว่ามะกะโทนี่เพี้ยนไปแล้วหรือไม่ก็อาจจะโดนฟ้าผ่าแล้วทำให้สติเขาแตกซ่านอะไรประมาณนี้อ้าวแล้วจะทำยังไงนะมะกะโทก็บอกเอางี้แล้วกันข้าก็ไม่ไหวแล้วอ้าวงั้นพวกท่านเนี่ยเดินทางไปก่อนเดินทางไปที่ไหนลูก เมืองสุโขทัยตำบลมะเตวะเก่งมากเลยนะไปที่ตำบลมะเตวะนั่นเองบอกว่าพวกท่านเดินไปก่อนแล้วนะของข้าเนี่ยไปหาผู้รอบรู้หน่อยเถอะช่วยบอกช่วยไขให้ข้าพเจ้าได้รู้หน่อยว่าถ้าข้าพเจ้าเห็นวิมานและปราสาทราชวังนี่มันหมายถึงอะไรนะแล้วปรากฏว่าไปหาใครช่วยกันตอบนี่ไปหาใครลูก บัณฑิตแปลว่าอะไร บัณฑิตแปลว่าอะไรผู้รอบรู้รู้มากนะ ในสมัยก่อนเนี่ย นะเขานอกจากรอบรู้แล้วยังเป็นหมอดูได้อีกแม่นๆแต่บัณฑิตคนนี้มีนิสัยอย่างไรเราจะถาม ธนชาติดีกว่านะธนชาติลองยืนขึ้นตอบสิลูกว่าบัณฑิตเนี่ยเขาทายให้ง่ายๆไหมเขามีนิสัยอย่างไรกับมะกะโท อะไรนะ อะไรนะลูก ต้องวางแผน ต้องยังไงนะ อ๋อต้องเอาเงินมาแลกนะแสดงว่าเขานิสัยอย่างไรบัณฑิตนี่ ใครจะตอบได้มั่ง อ้าวพลช่วยตอบสิเขามีนิสัยอย่างไร ได้ไหมพอได้ไหม ใครจะช่วยคนตอบได้อนัทวิทย์มีนิสัยอย่างไร ไม่ยอมใครง่ายๆก็คือเจ้าเล่ห์เพทุบายนั่นเองนั่งลงนะลูกนะ ก็เนี่ยนะจะเป็นแบบนี้นี่คือบัณฑิตใครได้บัณฑิตไปลูกใครได้นี่มาแล้วพากรนะมาช่วย นะติดให้ นะบัณฑิตก็เลยทำนายทายทักว่า เนี่ยนะ แต่ก่อนที่จะทำนายบอกว่าโอ๊ยเจ้าไม่ต้องมายุ่งกับข้าหรอกข้าไม่ได้ทำนายให้ใครง่ายๆนะแล้วท่านจะต้องให้ข้าทำยังไงล่ะมะกะโทก็บอกว่าได้โปรดเถอะนะข้านี่แย่แล้วนะรู้สึกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรแปลกๆกับข้าในฟ้าผ่าแล้วก็เห็นวิมานเอ้ยข้าไม่รู้ก็ไม่รู้นะเอางี้ละกันเอ็งไม่มีวันหรอกก็เอาเงินมาสูงเพียงศีรษะเลยถ้ากองสูงเพียงศีรษะแล้วข้าจะทำนายให้ท่านพูดประชดประชันขึ้นมาอย่างนั้นมะกะโทก็ทำอย่างไร ก็เลยคิดเอ๊ะมองไปที่พื้นนะสูงเพียงศีรษะไหมพื้นมันก็ทำไมลูกมันต่ำกว่าพอมองต้นไม้มันทำไมสูงกว่าเอ้ยจะทำยังไงดีนะก็เลย มองไปที่นี่นะมองไปที่ไหนเอาเร็วช่วยกันทายสิ นะมองไปที่จอมปลวกจอมปลวกแปลว่าอะไรลูก รังปลวกขนาดใหญ่ถ้าเป็นเราอ่ะโอ้โหถ้าเราเห็นรังมดรังผึ้งนะโหเห็นรังปลวกเนี้ยเราก็หนีไปไกลๆแล้วแต่มะกะโทเนี่ยเป็นคนที่อย่างไรเป็นคนอย่างไรทีละนายช่วยตอบนิดหน่อย ทำไมเขาถึงแบบว่าเป็นแบบนี้เขาเป็นอย่างไร กล้าด้วยแล้วมีความทำไมลูกเฉลียวฉลาดขอบคุณทีละนายมากเลยนะมีความกล้าแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดที่จะทำในสิ่งแบบนี้อ่ะใครได้จอมปลวกมาติดให้หน่อยลูกเอาไปวางตรงนั้นให้ด้วยนี่ไปวางฝั่งนั้นให้ด้วยแล้วก็ติดให้เรียบร้อยนะจอมปลวกคือรังปลวกขนาดใหญ่แล้วมักกะโทก็มีเงินอยู่30 บาท นะ หมดเนื้อหมดตัวแน่เลยค่ะนะก็เอาไปใส่ไว้ในพานแหมสูงพอดิบพอดีเลยนะกับไอ้เจ้าบัณฑิตนี่ก็ โอเคเจ้าบัณฑิตก็มาเห็นอ้าวตายละนี่ไม่เคยมีใครมาทำได้นะอย่างเงี้ยเอาโอ้โหจริงๆเลยเอาจะทำนายให้เล่าเรื่องทั้งหมดมามักกะโทก็ทำไมเล่าให้ฟังทั้งหมดว่าข้าพเจ้าถูกฟ้าผ่าได้ข้าพเจ้าเห็นวิมานพอแล้วแต่ข้ารู้แล้วนะอ่ะแต่ข้าจะทำนายแล้วนะ เจ้านี่ก็จะเป็นนะจะเป็นใหญ่ใช่ไหมในอนาคตโอ้โหมักกะโทก็เป็นไง ตื่นเต้นมากเลยฮะข้าพเจ้าจะเป็นใหญ่ใช่หรือใหญ่ยังไงหรือนะแล้วเป็นยังไงลูกเป็นใหญ่ที่ในที่นี้หมายถึงอะไรเป็นกษัตริย์นะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แต่มักกะโทเนี่ยเขาเชื่อเต็มร้อยไหม ถ้าเป็นเราเราก็ดีใจอะตื่นเต้นข้างในนะแต่ช่วยเชื่อเนี่ยยังสัก 70% ก็หยิบยิ้มย่องอ่ะก็โล่งใจไปแล้วว่ามันไม่เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายหรือว่าไม่มีใครตายหรือว่าไม่ใช่ตัวเราประสบอุบัติเหตุก็โอเคนะแล้วก็เลยเดินทางไปเพื่อจะไปสมทบกับคนหาบอีก30 คนแต่ก่อนจะไปสมทบนั้นมักกะโทเขามีความรักอ่ะ ความรักใครเอ่ยช่วยกันตอบ รักในช้างในช้างเป็นอะไรกับมักกะโทลูกเป็นเพื่อนแน่นะเป็นเพื่อนที่ดีของมักกะโทเสมอมักกะโทก็เลยแวะเวียนไปหานายช้างและแล้วก็ไปเจอนายช้างจริงๆนะนายช้างก็ดีใจเลยเฮ้ยมักกะโทไม่ได้เจอตั้งนานแหม เราเอาการขึ้นเยอะนะมักกะโทก็บอกว่านะเนี่ยเรามาหานายนะเดี๋ยวจะมาช่วยนะนายช้างก็มีหน้าที่ทำอะไรมั่ง อึช้างอึช้างก็คือมูลช้างนั่นเองลูกนะดูแลช้างอาบน้ำช้างทำทุกอย่างให้ช้างอยู่ในพระราชวังนั่นแหละนะทีนี้มักกะโทก็ไม่เคยรังเกียจเลยช่วยทุกอย่างเลยนะดูแล เอาใจใส่ทุกอย่างนะ นายช้างทำอะไรมักกะโทก็ทำอย่างนั้นจนกระทั่งวันหนึ่งใครเสด็จมาทอดพระเนตรเห็นมักกะโทลูกอ้าวดู ใครเอ่ย สมเด็จพระร่วงเจ้าอ้าวใครได้มาติดบัตรคำให้นิดหน่อยนะเอาไปวางตรงนั้นด้วย นี่นะสมเด็จพระร่วงเจ้านั่นเองนะคะ ก็มาเห็นก็เลยตรัสถามนายช้างว่าเฮ้ยไอ้นายช้างนั่นมันลูกเต้าเราใครเนี่ยมันเข้ามาในราชวังเราได้ยังไงพระราชวังเราได้ยังไงปรากฏว่านะนายช้างก็บอกโอ้ก็กระหม่อมอาญาไม่พ้นเกล้าพระพุทธเจ้าข้านั่นมันเป็นเพื่อนข้าพุทธเจ้าข้าเองนะข้าพเจ้าเองนะ ก็มาดูแลช้าง เช็ดขี้ช้างดูแลเขาทุกอย่างนะกวาดหญ้านะทอดหญ้าให้ช้างทอดหญ้าแปลว่าอะไรลูก นะให้หญ้าช้างกินคือทำทุกอย่างนะให้ช้างหมดเลยนะก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเองก็ดูแลมันให้ดีแล้วกันแต่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับไปนั้นพระองค์ก็บ้วนอะไรบ้วนพระโอษฐ์และก็คายพระสลาพระสลาแปลว่าอะไรลูก มาทีนี้พอคายไปแล้วเนี่ยนะผงมันก็กระเด็นออกนะผงฝุ่นจากพื้นเนี่ยกระเด็นออกก็มองไปเห็นอะไรลูก เบี้ยเดียวเท่านั้นนะมะกะโทเห็นอู้ตกใจเลยนะมะกะโทก็จะทำยังไงอ่ะถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยก็ต้องมีความโลภและรีบเก็บไป แต่มะกะโทนี่บอกสมเด็จพระร่วงเจ้าเลยทูลบอกว่า ก็กระหม่อมเห็นเบี้ยหนึ่ง พระร่วงเจ้ามันมีความซื่อสัตย์นะเองช่างมีความซื่อสัตย์เอางี้แล้วกันเองก็เก็บเอาไว้นั่นแหละเบี้ยหนึ่งพอมะกะโทได้ไปแล้วดีใจหรือเสียใจลูก ดีใจแบบสุดซึ้งเลยเพราะว่านี่นะเราได้จากสมเด็จพระร่วงเจ้าแล้วมะกะโทก็คิดออกว่าจะทำอย่างไรดีที่จะให้เบี้ยเดียวเนี้ยมันมีประโยชน์ต่อในพระราชวังแห่งนี้ก็เลยคิดที่จะไปซื้ออะไรลูก เมล็ดพันธุ์ผักกาดนั่นเองแล้วก็เดินทางไปเข้าไปตลาดเลยเอาเบี้ยเดียวนี่แหละถึงแม้เราจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายเราก็จะไปซื้อพ่อค้าแหละเพื่อที่จะซื้อเมล็ดพันธุ์นะและแล้วก็ไปเจอพ่อค้านี่ใครได้ บัตรคำนะพ่อค้าขายเมล็ดพันธุ์ ใครได้บัตรคำออกมาเลยลูกเอาไปเสียบไว้ตรงโน้นนะก็ นี่พ่อค้าขายเมล็ดพันธุ์โอ้โหเป็นคนจีนลงเล้งซะด้วย นะเอาอะไรทีแรกดีใจเลยนะดีใจมากกระทงมาซื้อเลยนะหรือจะเอาอะไรหรือมาเลยนะมาซื้อได้เลยนะคือข้าพเจ้าคือต้องการเมล็ดพันธุ์นะเอาหรือก็ซื้อเลยแหม เอาเยอะๆเลยนะเอาเต็มถังเลยใช่ไหมนะแต่มักกะโทบอกว่าไงลูกตัวเองมีคือว่าข้าพเจ้ามีแค่ทำไมเบี้ยเดียวเองอะนะคือข้าพเจ้าอยากได้เมล็ดพันธุ์ เป็นไงพ่อค้าเป็นไง อาการเซ็งเลยอาการเซ็งโคม่า